สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ โอ้ โอ้โห ดูบรรยากาศ ฝนตกตลอดทางนะฮะ ฝนตกตลอดทาง ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ บรรยากาศล่าสุด ระหว่างการเดินทางนะครับ จ่าMเหยียบมิดไมล์นะ จ่าMเหยียบมิดไมล์ มีนัดสำคัญนะ ภารกิจสำคัญ ที่ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ หลายท่านก็น่าจะทราบดีนะ หลายท่านก็น่าจะทราบดีนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ จะไม่เฉลยนะ จะไม่เฉลย <laughs> คอมเมนต์เข้ามา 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 ใครตอบถูก จ่าMจะไปไหน แจ๋ว โอ้ ฟ้าเหลื่อมครับ ภารกิจนะ หลังจากเสร็จงานราชการนะครับ วันหยุดราชการจ่าMก็ทำอยู่เป็นประจำนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะ <laughs> กำลังเดินทาง โอ้ ฝนก็ตกตลอดทางนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยความห่วงใย MU9 นะ MU9 ฝากติดตามด้วยนะ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางเด้อ โอ้ ฟ้ากะเหลื่อมมงๆ ครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เอ็มก็เป็นกำลังใจให้ FC ท่านผู้ชม แฟนคลับทุกท่าน แล้วก็แฟนคลับ FC ท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้เอ็มซึ่งกันและกันเด้อ ฮักแพงกันไว้นะครับ ฮักแพงกันไว้ โอ้ ฟ้าเหลื่อมมงๆ เลย โอ้ น้ำท่วมนะ น้ำท่วมนะ FC โอ้ น้ำท่วมใหญ่เลย โอ้โห ระหว่างการเดินทางนะฮะ นี่เล่นน้ำเลย รถเราสูง รถเราสูง นี่ครับ ก็บรรยากาศเนาะ โอ้ ชุ่มชื้นนะ โอ้โห ฟ้าเหลื่อม ฟ้าเหลื่อมม่องม่อง ฟ้าเหลื่อม ฟ้าเหลื่อมม่งม่งนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางถึงอำเภอสว่างนะฮะ อำเภอสว่างแดนดิน โอ้ ฝนตกตลอดทางนะ แล้วก็เมื่อกี้ก็มีน้ำท่วมขังนะครับ ในบริเวณถนนนะ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ ในการเดินทางนะครับ เส้นสกลนครอุดรนะ อุดรสกลนะครับ ก็รถเก๋งนะ ชิดขวาไปเลย รถเก๋งอะ ว่าชิดซ้ายน้ำมันจะขังอยู่ไหล่ทางทางซ้ายนะครับ รถเอ็มสูงนะ เมื่อกี้เอ็มเลยโฉบ โฉบเฉี่ยวเหยียบน้ำกระจุยกระจายเลย เป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับผม อย่าลืมทานข้าวนะอย่าลืมทานข้าวนะพักผ่อนทานข้าวนะวันหยุดสุดสัปดาห์ของ คนทำงานหลายๆท่านเนาะส่วนเอ็มก็ไปหารายได้เสริมนะครับ ที่จุดมุ่งหมายที่จะไปนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ สู้ๆค่ะลุงพล
ลุงพลสู้ๆนะจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ FC ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ
เชื่อในความฮัก
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
รอยยิ้ม
ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงมอบให้
ครับ
ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดีมีจังว่าพี่น้องลุงป่าจังว่าล้านนั่นละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดีบางที่บ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ
ลุงพลขอบคุณผู้มา ให้กำลังใจลุงพลนะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเชื่อในความฮักโอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางที่บ่มีไผ ฮู้อย่าได้หดหู่เด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ใจ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ
ครับ
สู้ๆค่ะลุงพล
ใจครับ
ลุงพลสู้ๆเด้อจ้า จ้า